เรื่องราวนี้มันนานมากเป็นปฐมบทแห่ง CCAR หรือว่าเป็น C City ที่เรื่องเล่านี้ได้สืบทอดกันมากับด็อกเตอร์เทวัต ด็อกเตอร์คนนี้ได้คิดค้นได้คดเคี้ยวได้คิดค้น <laughs> กาวที่เรียกว่าดมแล้วอยากจะเสพและกดลด CCAR 888 เรียกว่าสูบเงินกันแบบว่าเผาผลาญกันอย่างดีเลยนะครับด็อกเตอร์คนนี้เลยมองเห็นกาวอันใหม่นี่ครับกาวอันใหม่นะที่ดมแล้วอยากจะกดลดเพิ่มไปเรื่อยๆ ROI 30 วันไม่มีจริงนะครับอยากจะเสพและกดลดไปเรื่อยๆนะครับเรียกว่าการงอกครับโปรเจกต์งอกรถนะด็อกเตอร์คนนี้นะครับได้รอดมาจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายนะซึ่งเหตุการณ์ไม่ใช่เหตุการณ์นะ <laughs> เหตุการณ์นั้นนะครับได้เกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์นะครับได้สร้างสิ่งประดิษฐ์มากมายนะครับทำให้มลพิษบนโลกนะครับเกิดการสะสมเป็นเวลาหลายปีนะมนุษย์นะครับจึงต้องไปพึ่งพาเทคโนโลยีแล้วก็หุ่นยนต์มากนะครับจน ทุกอย่างนะครับเกิดแบบว่าเหมือนภัยพิบัตินะครับ แล้วก็ด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตไม่กี่คนนะแปลว่าบนโลกนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่มนุษย์ไม่กี่คนมีด็อกเตอร์คนนี้แหละครับที่เขาเนี่ยคิดค้น <laughs> จะคดเคี้ยวตลอดเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกอาจจะติด คนหนึ่งครับที่ชื่ออะไรลุงแถวบ้านนะครับนั่นแหละอ่ะกับเทคโนโลยีนะครับที่จะทำให้ ชีวิตนะครับ กลไกเนี่ยมีชีวิต เขาจะทำให้รถเนี่ยมีชีวิตเว้ยรู้เปล่าเป็นอะไรเนี่ยผมบอกเลยอันนี้ผมกาวในนะครับใครเคยดูใน Twitter ของ ทาง CCCAR นะครับจะเห็นแบบว่ารถที่มันหมุนใช่ไหม รถที่มีชีวิตนะเห็นไหมผมบอกเลยครับว่ามูลแน่นอนนะครับเฮ้ยแอดก็เสียใจนะครับสะสมรถไม่ทันนะตอนแรกนี่มัวแต่เมากาวเกมอื่นนะเอ้ย CCCAR ก็เลยงอกช้าไปนิดนึงครับคือมันงอกเรื่อยๆนะแต่งอกช้าแค่นั้นเองนะ เพื่อการฟื้นฟูนะครับเผ่ามนุษย์โอ้โหต้องขนาดนั้นเลยเหรอต้องฟื้นฟูเผ่ามนุษย์ด้วยการไปวิวัฒนาการอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็น C City เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันนะว่า Crypto City จะเป็นยังไงนะโอ้โหอาจจะแบบ เป็นเทคโนโลยีอะไรบางอย่างนะครับที่เราซื้อเป็นแบบเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะอันนี้ก็กาวไว้ก่อนนะครับแล้วรถอาจจะหมุนเป็น 3D ก็ได้นะ ผู้คนนะครับได้ค้นพบ เชื้อเพลิงที่แปลกประหลาดสามารถคิดค้นนะครับการผสมผสานของเชื้อเพลิงใหม่นี้กับการประดิษฐ์ ซึ่งเป็นชิปอัจฉริยะได้สร้างอุปกรณ์และเครื่องจักรขั้นสูงทั้งหมดที่สามารถวิเคราะห์และคิดได้เหมือนมนุษย์โอ้ยสุดยอดและได้ติดชิปนี้นะครับเติมเชื้อเพลิงสีเขียว ลงบนหุ่นยนต์3ตัว เฮ้ย หุ่นยนต์ ไม่แน่นะ Crypto Robot <laughs> C Robot อะไรอย่างงี้เอาไม่ใช่ใช่หุ่นยนต์ตัวแรกนะครับเขามีชื่อว่า SOI นะครับ SO1 นะซึ่งทำงานผิดพลาด และวิ่งหนีไปหลังจากนั้นได้ติดตั้งชิปไม่นานดร.เดวิสนะครับได้คิดชิปของเขาต้องมีบางอย่างขาดหายไป นั่นก็คือชิปหายเอาไม่ใช่ เขาเก็บหุ่นยนต์นะครับ สองตัวที่เหลืออยู่ในห้องแลบแล้วก็ปรับปรุงและอัปเกรดต่อไปโดยหวังว่าพวกมันจะกลายเป็นเครื่องจักรที่เป็นมิตรขึ้นนะครับ ดร.เดวิดนะครับยังทำงานเกี่ยวกับชิปอีกประเภทหนึ่งและได้ทำการทดลองไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ แต่เป็นรถ เอาแล้วครับรถ Transformer ก็มานะครับเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเซตนี้อาจจะเจ๋งกว่าเดิมก็ได้นะครับ เขาหวังว่านะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงในเครื่องจักรที่ชาญฉลาดเนี่ยครับและประสบความสำเร็จในที่สุดรถเหล่านี้มีชีวิตมาพร้อมกับเมืองที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นบ้านของรถเหล่านี้เฮ้ยนี่ไงโรงรถที่แอดเคยกล่าวไว้ว่าเฮ้ยเขาอาจจะมีโรงรถขายเว้ยแล้วแบบว่าเราซื้อไปใช่ป่ะเราไว้เก็บคอลเลกชันสวยๆอ่ะ เอาละเว้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Crypto City จะมีอะไรบ้าง ก็ถ้าเราย้อนไปดูนะครับใน เวิร์กช็อปนะครับก็จะเห็นตรงนี้เลยว่า Crypto City Map นะครับซึ่งเขายังไม่มีการวางอะไรนะครับเขาบอกว่ามันมีชีวิตนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเราเห็นในรถ map เขาใช่ไหมครับแล้วก็เห็นเป็น ภาพวิดีโอที่เขาทำนะครับก็คือในเมืองเนี่ยรถจะขยับไปขยับมาใช่ไหมครับนั่นแหละครับรถที่มีชีวิตครับหมายความว่า Crypto City ใน map ตรงนี้เนี่ยเรานะครับจะสามารถ ดูนะครับแล้วกดหรืออาจจะบังคับรถหรือยังไงสักอย่างหนึ่งนะครับในโปรเจกต์ของเมนูนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับในที่สุด ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ แป๊บหนึ่งนะครับพอดีมันค้างเดี๋ยวผมขอกดเข้าใหม่นะ โอเคครับนี่คือบางคนอาจจะเคยเล่นไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับก็ประมาณนี้ครับ อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรนะแต่ให้ดูนะครับว่าเมืองที่มีชีวิตนะ เป็นอย่างนี้ แล้วมันจะส่งต่อยังไงครับผมบอกเลยครับว่าตัวรถเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับในเรื่องของการอัปเกรดถ้าเกิดใครยังไม่ได้อัปเกรดนะครับสามารถมาลุ้นตรงนี้ได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแอดยังไม่ทำการอัพอะไรนะครับจนกว่ารถเนี่ยจะถึงเป้าหมายก็คือ50คันนะครับที่วางไว้ถ้าเกิดถึง50คันแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมาเปิดกล่องบ้างนะครับเพื่อหาถังน้ำมันแล้วก็เอามาแต่งรถ พร้อมที่จะไว้ PVP นั่นเองนะครับ สำหรับตัว reward นะครับก็เฉลี่ยแล้วถามว่ายังดีไหมก็ต้องตอบเลยครับว่ายังดีอยู่นะครับยังดีอยู่นะดูล่าสุดเห็นไหมครับผมได้27เลยนะเห็นไหมคันนี้ไม่เลวเลยนะเพิ่งซื้อมาเห็นไหมดูดิ ตอนนี้เนี่ยแอดมีทั้งหมด 12 คันนะครับ ก็มีโปรเจกต์ว่าอาจจะอัดทีเดียวอีก 5 คันเลยนะครับ ต้องดูงบก่อนว่าพอไหมนะ คิดว่าอยากจะอัดให้เร็วๆครับ ถึงเร็วๆ 50 คัน แล้วก็ได้จบโปรเจกต์นี้ก็ได้ไปต่ออันอื่น ก็ได้แบบว่ามีเกมแบบมาเล่นเรื่อยๆนะ ให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็พาซิ่งไปด้วยกันนะครับผม เอาละสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอเติมนิดนึงนะครับ ในคลิปนี้ก็ไม่ได้ชักชวนในการลงทุน การตัดสินใจทุกอย่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะ ถ้าชอบเกมรถหรือว่าอยากจะกาวดมกาวเยอะๆก็ ลองตัดสินใจดูนะครับว่าน่าลงทุนหรือไม่นะครับ ก็เห็นโปรเจกต์ไปแล้วนะ CCAR 888 เนี่ยอาจจะได้ใช้ก็ได้นะครับเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย